น้องคนนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนคุณผู้ชมนะบางจุดก็ต้องเข้าเฝือกนะกระดูกมันพรุนไปหมดแล้วต้องดูแลคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงครับสิ่งที่น้องอยากจะช่วยคุณแม่คือเอาขนมมาไลฟ์สดขายนะหาเงินเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็คุณแม่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นเด็กที่ยอดกตัญญูจริงๆครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องโฟกัสนะครับ ตอนนี้หนูป่วยด้วยโรคกระดูกพรุนหักง่ายครับ แขนกับขาหนูหักมาเป็นร้อยครั้งแล้วครับ อีก1 เดือนหนูจะต้องผ่าตัดขาทั้งสองข้างครับ ตอนนี้แม่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ หนูและพี่สาวจึงรับขนมโรตีกรอบมาขายครับ เพื่อช่วยเป็นค่ารักษาหนูกับแม่ครับ
โอ้โหฟังแล้วสงสารมากเลยอ่ะเด็กคนนี้ครับน้องโฟกัสอายุ11ขวบบอกว่าแขนกับขาหนูหักมาเป็นร้อยครั้งแล้วครับ
โถ
อีก 1เดือนหนูต้องผ่าตัดแขนทั้งสองข้างครับเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
คือน้องใช้ชีวิตไม่เหมือนเด็กทั่วไปนะครับ
ค่ะ
1คือต้องมาเจ็บป่วยด้วยโรคกระดูกพรุน
อา
2 คือต้องหาเงินช่วยดูแลคุณแม่
โถ
แล้ว จะเดินจะเหินก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งจะเดินเหมือนเด็กทั่วไปลักษณะของเด็กคนนี้คือจะต้องใช้เก้าอี้ล้อเนี่ยเหมือนประดิษฐ์ขึ้นมา
อืม
นะ แล้วก็ขยับขยับตัวเองไปแบบนี้คุณผู้ชมครับด้วยความที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนมาหลายปีมากๆแล้วคุณแม่อายุ39ปีก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยโรคเส้นเลือดสมองตีบ ซ้ำร้ายก่อนที่คุณแม่ป่วยนะครับไปกู้ยืมเงินนอกระบบมา 30,000 บาทอีกหลังจากนั้นก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแก๊งทวงหนี้ก็ตะเวนมาทวงเงินแบบรายวันน้องโฟกัสบอกว่า น้องเองอ่ะเป็นกระดูกพรุนมาตั้งแต่อายุ2ขวบ ก็สู้กับโรคนี้มาประมาณ 8-9 ปีแล้วตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่ากระดูกหักไปกี่ครั้งแล้วครับ
กระดูกหนูนี่หักนับครั้งได้ไหมกี่ครั้งแล้วประมาณ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ก่อนพระอาจารย์จะมาก็ขาขวาหัก
อืมนับประมาณได้ไหม
ที่เขายกไม่ได้
ประมาณน่าจะ500กว่าครับ
500กว่าครั้งแล้วหักมันหักปุ๊บต้องไปรักษาเลย
ไม่ครับใส่เฝือกเอาครับ
ส่วนใหญ่แขนหรือขาที่จะหักบ่อย
ขามากกว่าครับ
อ๋อ
มันพุนมันเปาะเหรอ
ขาแขนข้างนี้ก็หักจนกระดูกโป่งแล้วครับ
มันผิดรูปมันผิดรูปไปหมดแล้วไง
อืม
ไร้เดียงสาเนาะแต่ว่าแววตาทุกอย่างคือสดใสอะค่ะน้องสู้ชีวิตจริงๆคุณแม่บอกว่าก่อนแม่จะป่วยเนี่ยจริงๆขายแซนด์วิชตามตลาดนัดแล้วไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุนขายได้ไม่กี่ปีโชคร้ายคุณแม่ดันมาป่วยไปอีกคนค่ะตั้งแต่สิงหาคมตอนนี้ลูกต้องมาเลี้ยงดูแม่เช็ดตัวหาข้าวให้แม่กินน้องทำทุกอย่างนะคะเพราะคุณแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ส่วนตัวน้องเองอย่างที่น้องแชมป์บอกก็ไม่ได้แข็งแรง
อืม ครับ ครับ
ครั้นจะเคลื่อนตัวทีก็ลำบากเก้าอี้ล้อก็ต้องเคลื่อนตัวไปบางทีต้องใส่เฝือกอ่อนด้วยซ้ำนะ
อืม
กระดูกหักอย่างต่อเนื่องเลยแต่น้องสู้มากๆ ณตอนนี้สิ่งที่น้องทำก็คือรับขนมโตเกียวกรอบมาค่ะ แล้วก็ไลฟ์ขายใน Facebook นี่ดูสิ อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อืม
น้องบอกขายได้บ้างไม่ได้บ้างครับกำไรต่อวันก็ 100 บ้าง 150 บ้าง ก็พอจะได้เงินมาซื้อของกินและดูแลคุณแม่ค่ะ
มากเลยค่ะ
พลิกผันเลยก็คือกลับกลายเป็นลูกต้องมาดูแลเรา
ใช่ค่ะ เราก็กลายเป็นผู้ติดเตียงไปเลย
ครับเห็นบอกตอนนี้ก็น้อง มีรายได้โดยการ
ขายออนไลน์ค่ะ รับโรตีกรอบมาขาย
เป็นห่วงอะไรครับคุณแม่
ลูกค่ะ เพราะว่าจะผ่าตัดวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้แล้ว
เห็นใน Facebook คุณแม่บอกว่ามีการไปกู้เงินมาหรือไง
ค่ะ กู้เงินหนี้นอกระบบค่ะ
เขาตามทวงหรือว่าไงครับ
ตามทวงตามขู่ตามด่าทุกวันค่ะ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอย่างนี้
รู้ค่ะ
แต่เขาก็ยังตาม
ตาม
เราเคยบอก
โถน้องจะผ่าตัดอีกส่งกำลังใจให้จริงๆนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมดูอยู่อยากจะอุดหนุนทั้งคุณแม่คุณลูกสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ค่ะ เอาขึ้นหน้า Facebook ให้ดูนี่นะคะ น้องโฟกัสแม่เจ
ครับ
ไปอุดหนุนกันได้ ขนมอร่อยและเด็กดีๆแบบนี้ต้องช่วยกัน
อืม
เมื่อสักครู่จะเห็นพระสงฆ์ที่นั่งอยู่รูปหนึ่ง เห็นว่าท่านทราบเรื่อง
ครับ
ท่านก็เอาข้าวของมาช่วย
อืม
เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันไปยาวๆอุดหนุนน้องค่ะ
ใช่ครับ